กำลังย่วยแล้วไหมเนี่ย ออกจากสถานีบ้านไผ่แล้วครับ รถเบาหวานผู้ใดเรียนไก่เนาะโรงพยาบาลเนาะ ออกจากบ้านไผ่ไปเรื่อยๆแล้ว โอ้คิดฮอดเมียเก่าเด้เนาะแต่ว่าสร้างหัวทอป่ากันแล้วล่ะ เอามานั่นฮอดหนองบัวไร่ตายหามันแต่รถไฟก็ได้เรียนซ่าๆคือจังต้องหิวเขานี่ล่ะ ท้องห้องจอกๆเลย หิวเขา โอ้ยฮอดหนองบัวไร่เถิด ฮอดหนองบัวไร่แล้วครับ รถไฟจอดแล้ว
ไก่ย่างจ้าไก่ย่าง
โอ้ท่านไก่ย่างมาแล้ววะไก่ย่างมาแล้ว
ทีมหลอดจะทีมหลอด
ทีมหลอดมาแล้ว
โอเลี้ยงจ้าโอเลี้ยง
โอเลี้ยงกลับมาพอดีพอดีพอดีหิวเขา
พิมพ์ครับตามแต่พิมพ์ครับ ข้าวโพด
เขาโคตรกลับมาเขาโคตรกลับมาโอ้ยช่วงขายปิ้งไก่ก็ได้ทำตากูเสียสูง
ครับตามในพิมพ์ครับ
เดี๋ยวเขามาไก่พ่นชุ่มขายปิ้งไก่ก็ได้ ออกจากหนองบัวไร่ครับได้ปิ้งไก่กับโอเลี้ยงแล้ววันนี้ไหมเนี่ย ย่อยอีกแล้วครับรถไฟ สวัสดีเจ้าบ่าวครับ โอ้สมควรได้เป็นผอ.อายุเนี่ย เป็นอาจารย์